สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเอนะคะ แม่น้องไปนะคะมื้อนี้จะพามากินลาบปลาตองค่ะ อันนี้ลาบสุกนะคะ กินกับผักกระเดา มีหมักแตง แล้วก็ถั่วพูค่ะ กินกันเลยค่ะ มื้อนี้หนึ่งข้าวเหนียวเต็มติ๊บเนาะค่ะ ลงมือเลยค่ะ ได้รีโมทอะกัดรีโมทอะ <laughs> รสชาติแซ่บ ผักสะเดาค่ะ ช่วงนี้นะผักสะเดากำลังออก ถ้ากินดิบนี่สิเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ ย้านเป็นพยาธิ เราก็เลยต้องเฮ็ดให้มันสุก ช่วงนี้ปีใหม่ผู้ใดเดินทางกลับบ้านก็ระมัดระวังเนาะค่ะ รถมันจะหลายแหน่จักหน่อยค่ะ ปีใหม่ปีนี้บ่ได้ไปเที่ยวไสค่ะ เพราะว่าย้านโรค เพราะว่าคนที่เขาเจ้าขึ้นมาจากต่างจังหวัดจั่งซี้นะคะ เผื่อไปแล้ว เราก็บ่รู้เนาะ เราก็ต้องเซฟเจ้าของไว้ก่อน ก็เลยอยู่บ้านค่ะ เสียงน้องไปร์ทเริ่มได้หมด ค่ะ มื้อนี้อากาศมันก็สิหนาวนะจักหน่อย มื้อนี้วันที่ 1 เนาะค่ะ วันที่ 1 วันที่ 1 มกรา 25 หกหยังล่ะ หกอะไรน้องไปร์ท อ๋อ 64 ค่ะ แล้วมาดูเรื่องของพ่อ ของห้าของ เอารีโมทแล้ว เอามาเอารีโมทกับแม่เร็ว เร็ว ผักกะเดาค่ะ กินกับป่นกับซุปเนี่ยแซ่บ ตอนใหญ่ๆ เสียงหยำหมากถั่วพู ได้ยินไปสามบาง กรอบหลาย เสียงโยนรีโมท ของเล่นแกถ้าเกิดเอาใส่ไว้ข้างใน โยนออกมาเบิดเลย ถ้าว่าอยู่ใกล้ก็ซ่วยไปค่ะ ก็โยนใส่ มันยืนเบิ่งแม่กินข้าว ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ กับน้องไปร์ท <laughs> เดี๋ยวสิมาเริ่มกินต่อค่ะ ข้าวกินเบิดเกือบเบิดติ๊บค่ะ ขอบคุณนะคะ คนที่กดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดดูวิดีโอให้ค่ะ ปีใหม่นี้ก็บ่มีหยังค่ะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย